แล้วควันนี่ขโมงผมเขมาทางหน้าหนูอย่างเดียวเลยว่า
อุ้ย
เห็นไหม
ขวัญกดไว้สิลูก
ยังไม่ตาย
กุ้งสดกุ้งสด
มึงมาเช็ดอะไรตรงเนี้ย กินเสร็จก็มาเช็ดทัก
เช็ดทำไมเนี่ยก็คือสะอาดมั้ง
เสร็จก็อย่างเงี้ย
ไอ้ก้อนคุยด้วยนะ
เฮ้ยก็คุยกับ
ถ่ายวิดีโออยู่ไปว่าใคร
ว่าเต้าหู้กับปะ ปูปลาสีเหลือง
เดี๋ยวเป็นไงวันนี้มาโต๊ะสุดท้ายอีกรอบหนึ่งที่บิ๊กโจ้
สุดยอดครับจอมปิดท้ายไปไหนต้องปิดท้าย
มาจากไหนครับวันนี้
มาจากสุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี
ครับ
ไปทำอะไรมาเอ่ย
ไปถ่ายคลิปเรือ
อ๋อช่องอะไรครับเนี่ย
ช่องเรือไทยbynan ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์
YouTube เหรอ YouTube
YouTube ครับ YouTube
มีแฟนเพจไหมครับ
มีแฟนเพจก็เรือไทยbynan ไทยโบ๊ทbynan ใช่ใช่ใช่
ข้อมูลอาจจะติดๆกันขัดเพราะว่าไม่สะดุดนิดนึง
ตอนนี้ลิ้นพันแล้ว
ลิ้นพันแล้วลิ้นพันแล้วตอนนี้อยู่ที่ บิ๊กโจ้บิ๊กโจ้บิ๊กโจ้นครสวรรค์
ใช่ใช่
ครับฝากอะไรถึงแฟนเรือยาว
ครับไปเรือยาวเหรอก็ฝากกดติดตาม FC เรือยาวนะก็มีอีกช่องหนึ่ง FC เรือยาว
แล้วก็สนามหน้าเจอที่ไหน
สนามหน้าอาจจะเจอกันที่พนัญเชิงครับที่พนัญเชิงอีกที่หนึ่ง
พนัญเชิงนี่ วัดพนัญเชิง
ใช่วัดพนัญเชิงอยุธยา
อยุธยา
ลิ้นพันแล้ว
ลิ้นพันโอเคฝากติดตามด้วยครับผม
ครับผมฝากติดตามครับผม